สวัสดีครับ ผมเขยอีสานใต้ครับ ครับมื้อนี้ผมมาตามต่อแนวทางความฝันงวดของวันที่ 1 ตุลาคม 66 ครับ ของช่างนึกครับท่านผู้ชมครับ คุณพ่อช่างนึกนี่ก็ถือว่าเป็นคนฝันแม่นอีกคนหนึ่งครับในช่องของเขยอีสานใต้เนาะครับท่านผู้ชมมี FC หลาย ๆ ท่านครับก็ติดตามความฝันของคุณพ่อช่างนึกอยู่ครับ ในงวดนี้เนาะครับผมโทรมาคุณพ่อว่าคุณพ่อฝันแล้วครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเฮาเข้าไปฟังแนวทางความฝันของ คุณพ่อช่างนึกนำกันเนาะครับ ครับ คุณพ่อก็เฮ็ดงานอยู่ครับ ขยันแห้ง สวัสดีครับพ่อ
ครับสวัสดีครับ
ครับโอ้ขยันเนาะพ่อเนาะ
เออ
ครับ
เฮ็ดไปเรื่อยๆจังซี่แหละ
อืม
คนเฮ็ดงานเนาะ
ครับครับ มื้อนี้ผมมา ตามต่อแนวทางความฝันของพ่อ เห็นพ่อบอกว่าฝันแล้วเนาะ
ครับผม
ครับครับ ฝันได้จักมื้อแล้วครับพ่อ
ฝันได้สองคืนเนาะ
ฝันได้สองคืนแล้ว
สองคืนซ้อน
อืมครับ หลายงวดที่ผมบ่ได้มานี่ เป็นจังไดแด่พ่อได้ฝันหยังได้เลขดีถูกเลขบ่ครับ
กะ มันคันคืองวดก่อนคันไปบ้านหนองยุงเฒ่ายายก็เลาเปียให้มันก็ถูกอยู่เดะแต่ว่าเจ้าของบ่ได้ซื้อ บ่มีเงินซื้อเอาง่าย
อ๋อ อ๋อ
เฒ่ายายบ้านหนองยุงเลาก็ เลาซื้อ
ปกติแล้วพ่อสิซื้อเลขตลอดเด้เนาะ
แม่นแต่ว่าหั้นโดนๆซื้อเทื่อบ่แม่นซื้อตลอดมันบ่มีเงินนะว่าง่าย
<laughs> ครับ
ก็ซื้อฟังอยู่เทื่อละ10บาท20บาทจั่งซี้นะ
อืมครับ
งวดละ10บาท20บาทไว้ถ้ารุ่น
ครับครับ
ซื้อ ไว้รุ่น
อืม แต่ถ้ามีเงินนี่ซื้อเลยจัดเต็มตลอด
ก็คิดว่าแต่ว่าหั้น <laughs> มันก็บ่แน่เนาะ อย่างงวดนี้ว่าสิอันนี้อยู่ว่าสิ คิดว่าสิทุ่มใส่แหน่อยู่ดอกงวดนี้
อ๋องวดนี้คือฝันดี
งวดนี้คือฝันดีเพราะว่าได้ฝันมาได้ปลาได้ตลอดเลย
ฝันดีเนาะ ฝัน เห็นพ่อบอกผมว่าฝัน สองคืนซ้อนเลยบ่ครับ
แม่นครับ
ฝันย้ำเดิมๆนี่บ่พ่อ
ฝันย้ำเดิมๆเลยว่าที่ไอ้ได้ปลาอยู่ตลอดเลยล่ะ
ครับ อืม
ไป คือว่า
ให้พ่อฝันว่าจั่งใดแน่ครับเว้าสู่ท่านผู้ชมฟังหน่อยครับในความฝัน
คือผมฝันนะครับเนาะ คือว่า ไปหว่านแห
ครับ
ที่แรก มันนี่ไปหว่านแหปึ๊บมันก็ได้ปลาปลาแล้วมันเข้าในสา แต่ว่าตัวในสานี่บ่ได้เอาเอาแต่ตัวข้างนอก
ครับครับ อืม
อืม
ครับ
ได้ทีละคุสองคุ
ครับ
บัดนี้ว่ามันได้หลาย มันได้หลายก็เลย ไปหว่านกบตัวบัดนี้กบก็ได้เป็นคุอีก อ่า
อืม
ก็จักสิว่าจั่งใด
ก็คือฝันส่ำนี้แม่นบ่ครับพ่อ
ครับผม
ฝันว่าได้ปลาครับได้กบหลายแฮง
แม่น
ในความฝันเนี่ย
ครับ
คือพ่อไปเอาปลานี่เอาแหหว่านเอาแม่นบ่ครับ
แม่น
โอ้
อืม
ปลานี่ติดแหมาเต็ม
ปลานี่มีแต่ปลาตะเพียนปลาข่อด้วยล่ะ
ครับครับ
เป็นคุเป็นคุด้วยล่ะ
ครับ
จนมันบ่มีหม้องเฮ็ดเอามันไหลเข้าสาเองด้วยล่ะเจ้าของก็ ออนซอนปลาเนาะ
ครับครับ
ออนซอนปลาก็ไปตักไปตักตักมา
ครับแล้วทีนี้ก็ไปอีกบ่อหนึ่ง
ไปอีกหม้องหนึ่ง
ได้กบให้นี่
กบอันนี้กบก็ได้เป็นคุคือกัน
อืมครับครับ แปลว่าสิมีโชคนี่เนาะพ่อเนาะแต่บ่รู้ถึงพ่อบอกว่างวดนี้สิจัดเต็ม
ก็จัก สิคิดว่าจั่งใดได้จักบ่รู้ว่าสิตัวใด
ครับครับ
แต่ว่า
แล้วพ่อตีเลขไว้แล้วแม่นบ่ครับนี่
ตีนี่คิดว่านี่นะ
ครับที่ให้ผมเขียนให้นั่นบ่
8ไอ้589นี่
ครับพ่อมาให้ท่านผู้ชมเบิ่งหน่อยครับ
589ครับตีไว้ครับ 589ครับกับไอ้809นี่ครับ
ครับ 809
เออแล้วแต่สิวิจารณญาณเอาครับ
อ๋อ ครับห้านี่คือ
ห้านี่แหเนาะ
ห้านี่แห
เออแม่นบ่
เอาแปดนี่ได้พ่อ
แปดนี่ว่าแปดนี่ก็คิดว่า ปลากับแปดเนาะ
ปลากับแปดเก้า
<laughs> เก้านี่มัน จั่งไหนวะเขาสิตีไว้จั่งไหนเนาะ
เก้านี่กบ
เก้านี่กบ
ที่พ่อบอกผมน่ะ
เออเก้านี่กบ
ครับ
คิดว่า
อืม
59 589แหห้า ปลาแปดกบเก้า
กบเก้าครับแล้วก็809
809นี่คือคู่แม่นบ่
อ๋อคู่กับศูนย์
เออคู่กับศูนย์
ก็เลยเอาปลา
เออเอามาตีด้วยกัน
ครับครับ
เออ
อันนี้คือตีตามความเข้าใจของตะของแม่นบ่ครับพ่อ
แม่นครับ
ตีแบบง่ายๆ
แม่นครับ
อืมครับครับ
แต่ก็ลองเสี่ยงๆเบิ่งเดี๋ยวมื้อแลงสิลองเสี่ยงใหม่อีกเทื่อ
อ๋อ ครับอันนี้ฝันได้สองมื้อแล้วเนาะพ่อ
สองมื้อแล้วครับ
ครับแล้วก็ ฝัน สองคืนแต่ฝันแบบเดียว
แบบเดียวกันหมดเลย
อืมครับครับ แล้วพ่อไปหาคุณยายที่ว่าตีตัวเลขเก่งๆให้หรือยังครับ
ยังบ่ทันได้เข้าไปหาเลาอยู่
ครับเพราะว่า
ใกล้ๆใกล้ๆมื้อมันก่อน
ครับเพราะว่าช่างนึกนี่ครับท่านผู้ชมครับบางครั้งพ่อก็เป็นคนที่มักเล่นเลขอยู่แต่พ่อ สิซื้อเลขบ่หลายเนาะครับแต่สิซื้อหลายเป็นบางงวดที่ว่ามั่นใจ
เออ ซื้อ ซื้อ 10 บาท20
ครับ
บาทไปฟังถ้าบ่มั่นใจแต่งวดนี้คิดว่าสิทุ่มอยู่
ครับ แต่เวลา ได้เลขมานี่ส่วนมากแล้วคุณพ่อสิไปให้คุณยายตีตัวเลขให้ตลอดเนาะครับแต่งวดนี้บ่ทันได้ไปเที่ย
อืม อ่า แม่นบ่ทันได้เข้าไปหาเลา
ครับก็ อันนี้ก็เลยตีเอง
ตีเองครับ
ครับครับ
อ่า
อืม
ตัวนี้ตีเองเพราะว่า เราก็สิเว้าคือเก่านี่นะยายก็ได้
เว้าคล้ายๆที่พ่อตีนี่บ่
แม่นเพราะว่ายายเราถือคู่งวดแล้วเดะ บ่แม่นถือคู่งวดเกือบคู่งวดนะเว้าง่ายๆ
อืม ครับครับ
อา
อืม ก็บ่แน่เนาะวันนี้เนาะพ่อ
ก็บ่แน่ครับ
อาจสิได้โชคก็ได้เพราะว่าความฝันของพ่อนี่พ่อไปหาปลาแล้วก็ได้ปลาหยังตะเพียนบ่พ่อ
ปลาตะเพียนปลาข่อปลาดุก
ปลาคอปลาดุกคือมีหลายปลาครับแล้วก็ได้เต็ม
มีหลายปลา
หลายแห้งครับ
เต็มคุ2-3คุนู่นเนี่ยคิดว่า
ครับ แล้วพ่อได้ปลาเสร็จ ก็หาไปหาปลาต่ออีก
ไปหา
ไป
ได้ปลาเอาปลามาไว้แล้ว
เอาปลาไปไว้แล้วไปต่ออีก
ไปต่ออีกได้กบบัดนี้
ได้กบไปนี่กบนี่หลายคักแห้งคือกัน
กบนี่หลายแรงอยู่เนาะแนวคนอยากกินกบอยู่แล้วเนาะไปหากบ <laughs> โอ้
เพราะ ในเรื่องจริงนี่พ่อก็มักกินกบคือกัน
กินกบครับ
อืมกบ
โอ้ยต้มใส่ขมิ้นเหลืองอุ้ยๆ <laughs> ซดน้ำบ่ต้องลอกหนังเลยเดะ
<laughs> บอกว่าแล้วมันเป็นตาแซ่บอยู่เนาะพ่อ
เออว่ามันจะแซ่บเลย
ครับป่นกบก็แซ่บ
แซ่บแต่ได้มาส่วนมากมีแต่
อืม
แบะท้องต้มใส่ขมิ้นบ่ลอกหนังเหลืองอุ้ยๆซดน้ำ
อ๋อใส่ขมิ้นนำ ครับครับ
แซ่บ
ผัดเผ็ดก็แซ่บเนาะพ่อ
ตื่นขึ้นตื่นเช้ามาเด้อบ่ได้กบพอโต <laughs> บ่ฮู้ ในความฝันคิดอยากเนาะ
ครับครับ เอาพ่อเอาตัวเลขมาให้ท่านผู้ชมเบิ่งอีกเที่ยหนึงนะครับอ๋อครับ
ครับ แล้วก็0เอ๊ยแล้วก็ 809 เออ
แล้วก็809 ครับ ก็สลับเลข9ก็ให้ระวังเลข6ไว้นำแน่ครับท่านผู้ชมครับ
อือฮึ
ถ้านำไปประกอบการเสี่ยงโชคครับ
บ่แน่อาจมันจะมานำใน6ก็ได้เนาะ
ครับครับ
6 6มีตามตูดอยู่เดะ
ครับ แล้วก็ซอยช่างนึกตีตัวเลขเบิ่งนำกันครับว่าเคยถ้าผู้ใดเคยฝันลักษณะแบบนี้ครับ
ครับ
ซอยคอมเมนต์มาตีตัวเลขให้ช่างนึกนำแน่ครับเพื่อมีโชคมีลาภนำกันเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ครับในงวดนี้ครับพ่อเลขสองคุ้มนี่พ่อมักเลขคุ้มใดหลายที่สุด
ถ้าสามตัวนี่บ่สิจับใส่นี่5 8 8แล้วก็ ในความคิดเดะ9นี่สิเอาไว้ทีหลังเอาเป็นเลขล่างเอาง่าย
อ๋อก็คือถ้าพ่อตัดซื้อแต่พ่อมักเลข589 เป็นพิเศษถ้าตัดซื้อนี่เป็น58
อา อา เออสิเอามาเป็นเลขล่างตัวนี้
กับ59 89นี่สิมาซื้อเลขล่างถ้าเลขสองตัว
อา อา อา
อ๋อ ครับครับแต่ถ้าเฮาซื้อเฮาต้องซื้อบนซื้อล่างอยู่แล้วเนาะพ่อเนาะ
สิมาเน้นตัวนี้นะ ตัวนี้สามตัวนี่คิดว่าสิสลับกัน
อ๋อ
คือสิสลับกันถ้ามีเงินนะ
แล้วก็ซื้อแล้วก็ซื้อล่างไว้นำ
สิสลับกันหมายถึงว่าลางเทื่อก็สิเอา8ไปข้างหน้า เอา5ไปกลางจั่งซี้นะ
อ๋อครับครับ
อา
ก็โอเคเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอขอบคุณ ช่างนึกครับ มากๆครับที่มาเว้าแนวทางให้ฟังเนาะพ่อเนาะครับขอบคุณหลายๆครับพ่อขอให้เลขที่พ่อให้มา
ครับ ครับสวัสดีครับ
เข้าตรงๆครับ
ให้โชคให้หมานกันทุกคนแต่ว่าหั้นช่วยๆกันแปลแหน่
ครับครับพ่อ โดดๆมาหาเที่ยนึงเนาะพ่อเนาะ
<laughs> ครับผม
ครับ